สวัสดีครับวันนี้มีพระมาให้ชมอีกหนึ่งชุดนะครับ นี้ได้เหรียญไต่ฮ่องกงปีไต่ฮ่องกงปีสองห้าสองสองนะครับ หลวงปู่โต๊ะเสกนะครับนี่ครับมาพร้อมกล่อง นี่ มาพร้อมกล่องแบบนี้หายากนะครับ ใครชอบเก็บแบบกล่อง นี่ครับเป็นกระไหลทองนะครับ ได้ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ หลวงปู่ไตฮ่องกงครับปีออกปีสองห้าสองสองนะครับ เหรียญเยอะจัดจำปีไม่ค่อยได้ละ <laughs> นี่ครับข้อหูฝั่งขวามือเราเนี่ยครับจะมีขี้ปิ้นนะครับ นี่ดูง่ายเลย ตัวตัดก็จะเป็นคล้ายๆฟันเฟืองหน่อยครับ นี่อยู่ในซีนมาไม่อยากแกะเลยครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พร้อมกล่อง พร้อมกล่องนี้ก็เจอไม่บ่อยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพร้อมกล่องเหมือนกันนะครับปีสองสองเหมือนกันครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับปีสองห้าสองสอง นี่ ตัวไตฮ่องกงนะครับ พิมพ์ใหญ่มีเกนะครับแต่พิมพ์เล็กยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับ จำทรงหูเจาะเหรียญให้แม่นๆนะครับ ตัวตัดนี่สำคัญเลย ตัวกัดจะเป็นบ้างทีทีนะครับนี่ ดูตามเงาครับเป็นบ้างทีทีฟันเฟืองครับช่วง ไหล่เนี่ยครับไหล่ขวามือของพระนะครับ อยู่ในซีนก็ จะส่องยากหน่อย นี่ประมาณนี้นะครับผมจะไล่ดูมันจะเป็นเงาเป็นเฟือง นี่ไต่ฮ่องกงพิมพ์เล็กปีสองห้าสองสองครับ กล่องเดิมนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม สิบหก นะครับรุ่นสองปีสองห้าสามสามแท้ทันลงพ่อแพรเหมือนกันนะครับ แต่นี้ได้กรอบพลาสติกสวยๆเลยกรอบใหญ่ๆเลยใครอยากได้ไปแขวนนรกก็เช่าไปบูชาได้นะครับปีสองห้าสามสามนะครับรุ่นสองครับ รุ่นแรกจะแพงกว่าครับรุ่นแรกปีสองห้าสามสามรุ่นแรกก็ได้มานะครับองค์นี้ครับรุ่นแรก นี่ สวยนะครับเนี่ย เอาไปแขวนหน้ารถได้นะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญ พระยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับปีสองพันห้า องค์นี้จะเป็นพระศกจุดนะครับ พระศกจุดนี่ตรงนี้จะมีจุดนะครับ หน้าผาก เกเยอะนะครับระวังนะครับเช่าหา นี่ถือว่านั้นหน้าตาติดคมชัดเลยนะครับ จมูกจะโดนเกือบทุกเหรียญนะครับเพราะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ ดูไปทีละสเต็ปนะครับ ซอกแขนนี่ครับจะมีเส้นขีดสองเส้นนะครับ เห็นไหมเส้นขีด นิ้วชี้เท้าขวานะครับ จะมีเส้นวิ่งยาวๆขึ้นมา เห็นไหม เส้นยาวๆขึ้นมา ข้างขาจะจะมีร่องยาวๆนะครับนี่ เดี๋ยวนะอ่าเห็นไหม ตรงนี้มีคราบปลวกแบบนี้ครับ สวยๆคราบปลวกขึ้น ข้างหลังนะครับดูให้ไม่ไม่มีไม่มีรอยถอดนะครับของเก๊จะมีรอยถอด น่าจะผิดเพี้ยนนะครับอันนี้ผิวเป็นตามธรรมชาตินะครับ นี่ กระแสการปงการปั๊มนี่เก๊ถอดติดนะครับ เส้นเสี้ยนอะไรพวกนี้นะครับ ตัวตัดดูให้ตรงยุคนะครับ ตัวตัด พิมพ์พระศกจุดนะครับ มาพร้อมกล่อง ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญเมืองทองครับปีสองห้าสองสองนะครับ นี่ นี่ปีสองห้าสองสองสร้างสามพันเหรียญเองนะครับ เฮ้ย องค์นี้ยังก็เคยเช่ามาแล้วแล้วก็ปล่อยไปแล้วแล้วก็เหมือนได้เช่าอีกเลย รอยตรงนี้แต่ไม่น่าใช่ละ นี่ครับ ดูกระแสการปั๊ม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปีสองห้าสองสองนะครับ เนี่ยตัวตัดช่วงคอหูจะมีบั้งลึกอยู่บั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ครับนี่ บั้ง ใครที่ยัง ดูด้านหน้าไม่ไม่แม่นก็จำตัวตัดไว้แล้วกันครับ ประมาณนี้ครับเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองสองนะครับเหรียญรุ่นเมืองทอง แล้วก็มีเหรียญ สามัคคีมีสุขกูชนะนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับมีรุ่นแรกรุ่นสองอันนี้เป็นรุ่นแรก สามัคคีมีสุขติดวงเดือนมานิดๆนะครับ สภาพผิวหิ่งๆหน่อย นี่ ตัวหนังสือไหลๆ ตัดก็จะประมาณนี้ครับ ปีสองห้าสองหนึ่งครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกครับนี่เป็น เอ็ม สิบหก ปีสองห้าหนึ่งสามนะครับรุ่นแรกครับนี่ เจอสภาพไหนก็เช่านี่เป็นบล็อกทองแดงนะครับดูว่าตรงคางจะมีก้อนเนื้อนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับสภาพนี้ก็รับเช่านะครับ รอลิงมาแหวนมีเส้นขีดเห็นไหม ข้อหูเหรียญก็จะประมาณนี้ครับมีปั๊มขยื่นด้วยนะครับ ก็แท้ บางเหรียญก็จะใช้แผ่นแผ่นเหล็กบางเหรียญก็จะบางนะครับ ตัวตัดก็จะตัดคมกว่านี้นะครับอันนี้ไปจะ แผ่นจะหนาหน่อยนะครับเหรียญจะหนาหน่อยครับ ตัดก็จะเห็นรอยฉีก เห็นไหม บางองค์ผมเจอ แผ่นเหรียญเหรียญเป็น บางๆนะครับแท้นะครับไม่ใช่แผ่นเกนะครับ แค่แผ่นเหล็กบางกว่าแค่นั้นครับ นี่จะเป็นพระร่วงวัดพระธาตุดอยสุเทพปีสองห้าหนึ่งห้านะครับหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อกวยหลวงปู่แหวนหลวงพ่อเกษมครับ หลวงปู่เสกนะครับนี่ครับอันนี้จะ rare item หน่อยหายากหน่อยครับเป็นเนื้อทองเหลืองเจดีย์จมครับ ส่วนมากจะเห็นจะเป็นเจดีย์นูนนะครับอันนี้ก็อันนี้เป็น เจดีย์นูนนะครับเนื้อทองเหลือง เจดีย์จมส่วนมากจะเป็นแต่เนื้อทองแดงเนี่ยเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ครับ ส่วนมากจะเจอแต่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเจอรอยบั้งอย่างเงี้ยเราจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับจะหายากหน่อย อุ้ย นี่ เนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ ใครชอบสะสมพระหายากๆก็เช่าไว้สะสมได้ครับเนี่ยครับลองจะมี รอยอย่างนี้นะครับ บางบางองค์ก็เป็นลมเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ ดูให้ดีดูรอยอย่างเงี้ยครับนี่ เป็นรอยเนี้ยเนื้อทองเหลืองเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ทองแดงรมดำนะครับ ส่วนมากที่เจอจะเป็นเนื้อเนี้ยทองแดงรมดำ องค์นี้ก็ยังผิวยังสวยๆอยู่นะครับ โอเคครับสนใจก็ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับหรือใครมีพระอยากให้ผมเช่าก็ add ไลน์ส่งรูปมาให้ผมดูได้ครับเน้นเหรียญ เอ็ม สิบหก เนี่ยครับปีสองห้าหนึ่งสามเนี่ยครับรับเช่านะครับ โอเคครับ